ผมเนี่ยช่วยตัวเองบ่อย 59 แล้วนะคะ จะเป็นอะไรไหม คือ แต่ว่าก็มีปัญหาคือปัจจุบันเนี่ย 59 มีอารมณ์ แต่มันไม่ค่อยแข็งนะคะ สู้ก็สู้ไม่ค่อยได้ ต้องทำอย่างไร จะกินหรือว่าจะฉีดฮอร์โมนดี จะมีผลอะไรไหมครับ
อันดับแรกเลย อายุเท่าไหร่ถ้ายังมีความต้องการทางเพศก็สามารถช่วยตัวเองได้ไม่ได้เป็นข้อห้าม
อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าเพิ่งไปผ่าตัดหัวใจทำบายพาสอะไรอย่างนี้มานะอันนั้นก็มันต้องมีระยะพักฟื้นก่อนที่หัวใจจะทำงานได้ตามปกติอะนะคะ
อา <chuckles>
เพราะว่าเราก็พบว่าเวลาที่เราจะช่วยตัวเองเนี่ย
ค่ะ
การทำงานของหัวใจอะความหนักเนี่ยหรือว่าความเข้มข้นเนี่ยมันหนักพอกับออกกำลังกายอะนะ
อืม ค่ะ
เบาๆแล้วก็เวลาสมมติมีเพศสัมพันธ์จริงๆเนี่ยความหนักที่มันมีผลต่อหัวใจเวลาเหมือนเราออกกำลังกายก็เท่ากับคนออกกำลังกายความเข้มข้น ปานกลางเกือบๆปานกลาง 3-4 เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจมันต้องแข็งแรงด้วยมันถึงจะมีเพศสัมพันธ์ได้ดีหรือว่ามีสุขภาพทางเพศได้ดีนะคะนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวเหล่านี้หัวใจแข็งแรงดีการช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลย
อืม
ส่วนเรื่องการแข็งตัวของน้องชายเนี่ย
ค่ะ
เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะอันดับแรกเลยแค่อายุเยอะขึ้นฮอร์โมนเพศชายตก ก็เป็นสาเหตุหนึ่งละที่ทำให้การแข็งตัวไม่ดีได้นะคะอย่างที่สองที่เราเจอบ่อยๆคือสมมติมีโรคประจำตัวอะไรก็ตามที่มันไปทำให้เขาเรียกว่าคุณภาพของหลอดเลือดมันเสื่อมไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดสูงในกลุ่มเบาหวานหรือบางทีอาจจะยังไม่ได้เป็นเบาหวานหรอกแต่ว่ามันปริ่มค่อนๆสูงแบบขาข้างนึงมันเหยียบละ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ในเรื่องของความดัน ในเรื่องของมีไขมันพวกคอเลสเตอรอลในเลือดสูงและบวกกับพฤติกรรมบางอย่างคือพวกสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นผลที่ทำให้การแข็งตัวของน้องชายเนี่ยมัน
ค่ะ อืม
เสื่อมสมรรถภาพลงได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เคยไปตรวจร่างกายประจำปีก็แนะนำว่าไปตรวจซะเพราะก็จะเห็นว่าโรคต่างๆไขมันความดันเบาหวานอะไรพวกเนี้ยมันเป็นโรคที่มันตรวจได้ตามตรวจร่างกายประจำปีเลยถ้าสมมติบอกว่าอุ้ยแข็งแรงดีน้ำหนักปกติไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าทุกอย่างมันปกติหมดเลยแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องของน้องชายเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งตัวเหมือนเมื่อก่อนก็เดินเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะจะเป็นคุณหมออายุรกรรมทั่วไปก็ยังได้เลยเนาะก็เพื่อที่จะปรึกษาว่าเอ๊ะไอ้การที่น้องชายไม่แข็งตัวเท่าที่ควรเนี่ยเป็นจากอะไรเป็นจากฮอร์โมนเพศพร่องหรือเปล่ามันก็อดอาหารมาตรวจเลือดตอนเช้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้แล้วนะคะก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
รักคืออะไร